はいどうも NatZilla ですสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับวิดีโอครั้งที่สองของ Event อ่ากับไอดูดวงจันทร์ของเจอาร์เทมิสนะครับผม ซึ่งครั้งนี้มีสอง battle นะ โอเค เราเข้ากันเลยดีกว่า ก็เป็นบทที่หนึ่งนะครับศัตรูเป็นใครบ้างเนี่ยไรเดอร์เซเบอร์แล้วก็แอสซัสซินแต่ขี้เกียจจัดทีมอ่ะ เอาทีมนี้ไปเลยแล้วกัน ตอนที่หนึ่งอันตวาเนตและเพื่อนพ้องน่าจะหมายถึงแก๊งฝรั่งเศสนะครับผม โอเค มองเห็นแสงข้างหน้าค่ะ ตรงนั้นเป็นแสงของไอ้ไฟแคมป์หรือเปล่า ตามไปกันดีกว่า master แต่ว่าน้ำมันน้ำมันน้ำมันอะไร อ่า หนูมาลี เฮ้ย เอ้าดิออน อามอ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณมากเลยค่ะ มารีจะอามเป็นยังไง อร่อยมากเลยใช่ไหมไอความรู้สึกที่แบบว่าหนึบหนับหนึบหนับเนี่ย แล้วก็รสชาติที่มันหวาน ก็แบบว่ารูปลักษณ์ของมันเนี่ย เป็นแบบว่าก้อนสีขาวเหมือนกับก้อนหิมะ แบบว่าจริงๆเลยเนี่ย อยากจะแบบให้สอนวิธีทำจังเลย เฮ้ย เธอก็เอาด้วยสิ ดังโกะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลย ซัมๆเนอะอ่ะอ่ะผมจะขอรับไว้นะครับ องค์หญิง แต่ว่าจะดีหรือครับ ถึงแม้จะเขียนว่าหยิบไปได้เลยก็เถิดแบบว่ามาหยิบของที่น้ำหนักกว่าสามตัน แล้วถือมาอย่างเงี้ยมะ ของที่เวลารับได้เนี่ยก็ต้องแบบมีความโลภที่เอารับไว้นะซัมซัน เธอเนี่ยถึงจะเป็นคนซื่อสัตย์แบบว่าเห็นตรงก็เถิดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมากเกินไปแล้วก็มันก็ไม่ดีนะ โม คนที่สามารถเตรียมกิโลตินไว้เนี่ยไอ้คนอย่างนั้นหายไปไหนกัน ยะ เจ้าหญิง ผมเนี่ยใช่ว่าจะชอบกิโลตินนะ ถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามกัน พูดกันไปแล้วไอ้คนตัดคอ เจ้าหญิงอ่ะบอกจะให้หยิบไปไม่ใช่หรือ ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็ต้องช่วยด้วย โชคดีที่แบบว่าม้าแก้วของคุณมาลีเนี่ย สามารถเอาออกมาได้โดยอิสระ ก็แค่ขนมแค่น้ำหนักหนึ่งตันสองตันเนี่ย การแบบแบกไปมาเนี่ยไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอก มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นหรือ แน่นอนแบบว่าสามารถยัดเข้าไปได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีแล้ว เฮ้อดิออนเนี่ยเข้าใจใจเข้าใจใจหญิงจริงๆเลย ก็แบบมันอร่อยขนาดนี้เลยนี่นา ก็แบบใหญ่แบบเอาไปได้เท่าไหร่เอาไปเนี่ย ก็แบบว่าเป็นแบบความเป็นมนุษย์ไม่ใช่หรือ เฮ้ยอานอานน่ารักว่าจะกินอีกเหรอ จะอะไรก็ตามแบบกินเยอะกันไปแล้ว ในฐานะคนที่แบบมีความรู้ทางการแพทย์เนี่ย ถ้าเกิดกินแบบของที่มีแคลอรี่มากไปกว่านี้จะไม่สามารถควบคุมได้ เดี๋ยวจะอ้วนนะ มอไอ้เรื่องอย่างนั้นอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกแซมซันฉันเนี่ยไอสารอาหารเนี่ยจะไปลงที่หน้าอกน่ะไม่จริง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 โกหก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  ยิ่งกินเยอะเนี่ยใส่หน้าอกก็จะใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะไม่ที่จะอ้วนหรอกจ้า ว่าว่ายังไงนะไอ้เรื่องอย่างนั้นจริงหรือมารี ไม่สิไอ้เรื่องอย่างนั้นนะทางการแพทย์มันเป็นไปได้ด้วยงั้นหรือไม่สิถึงจะเป็นจริงก็เถอะผมเนี่ยโอ้ผมเนี่ยเป็นอะไรไหมเนี่ยโหยป่าเถื่อนจริง อยู่ๆก็แบบเริ่มโชว์ท่าแท้ออกมาแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เป็นความจริงนะนักประหารเจ้าหญิงเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีร่างกายระดับท็อปของฝรั่งเศสเลยนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆขอรายละเอียดขอรายละเอียดเรื่องนั้นหน่อยมันเป็นแบบว่าอะไรที่แบบจำเป็นมากสำหรับการทางการแพทย์ไอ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 เอ็นเห็นตายแม่ มันไม่ใช่อะไรเกี่ยวกับการแพทย์เลยนะคะมันเป็นอะไรของผู้หญิงน่ะปกติอยู่แล้ว งั้นหรือไอ้ที่แบบไม่ไปที่ท้องเนี่ยน่าจะเป็นแค่เจ้าหญิงคนเดียวนะ ชูวาเลีย เข้าใจแล้วถอยไปซะเจ้าหญิง พวกเรานี่แหละ เอาเอาเอา ทำตัวดีๆแบบว่าแล้วอยู่เฉยๆนะไอ้พวกขโมยดังโกทั้งหลายอาร่าพวกเธอเองงั้นหรือ พวกเธอพวกเธอ ใครกันนะซันซานรู้รู้จักหรือเปล่า จะไปรู้จักได้ยังไงล่ะครับอาจจะแบบว่าจำผิดเป็นคนอื่นก็ได้นะครับ เธอจะให้ทายแล้วก็ก็คงแบบเป็นพวกขโมยนั่นนั่นแหละเพราะว่าแบบว่าเห็นไฟแล้วเลยเข้ามา เห็นด้วยค่ะ ครับค่ะเออช่างเถอะ ไอ้เวลาอย่างเงี้ยเราแบบคิดเหมือนกันเลยนะไอ้คนนักประหาร เอาละหยิบดาบขึ้นมาซะฉันจะทำการลงโทษพวกเจ้าที่แบบว่ามายุ่งเวลาพักผ่อนของเจ้าองค์หญิงเอง อืมว่าแล้วเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะ แต่ว่าจำไม่ได้อ่ะแปลกจังเลย แบบว่ารู้สึกว่าจะน่าจะมีอะไรที่สามารถเข้ากันได้แท้ๆอืมแต่ว่ามาสู้กันดีกว่า แบบว่าให้อภัยด้วยนะที่แบบว่าทำอะไรแบบว่ารุนแรงไปนิดนึงคนที่แบบรู้สึกติดใจ ดูเหมือนว่าจะมีแบบว่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ตอนนี้พวกเราเป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นพวกเราไม่สามารถมอบดังโกให้ได้หรอก สมแล้วเป็นคุณมาลีอยู่ๆก็แบบว่าประกาศไอ้ต่อสู้แบบชิวๆได้ขนาดนั้นเลย ไปได้นะคะรุ่นพี่เอาเป็นว่าต่อสู้กันก่อนเลยเพื่อให้เขาจำได้ โอเคก็เจอกับพวกทีมฝรั่งเศสนะครับผมสามตัว ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
刮目せよ。
行きま
よろしく。
す。
บ๊ายบาย
神の雷帝はここにある。さあ、ご覧に入れよう。システムケラウノス。
頑
มีความสบาย
やった！ダーリン大好き！
จ้าจ้า โอเค ก็ชนะแล้วก็มาต่อกับ battle ที่สองนะครับผมศัตรูเป็น Caster Assassin แล้วก็ Saber นะครับผม โอเค ลุยกันเลย ทีมเดิมแหละขี้เกียจจัด คือคือพลาดไปแล้ว เกี้ย รู้ผลแล้วค่ะ เท่านี้ก็แบบสามารถคุยกันรู้ใช้ก่อนมาชู ด้านในยังมีอีกคนนึง ปฏิกิริยานี้น่าจะแบบว่าเป็นปฏิกิริยาของคนไม่ได้เรื่องเหมือนกับดาลิง <laughs> แปลว่าสามารถรู้ได้ถึงการมีอยู่ของฉันงั้นหรือ รุ่นรุ่นพี่คะแปลว่ามีเงาของคนโรคจิตอยู่ข้างหลังค่ะ เฮ้ไม่ใช่คนโรคจิต ฉันคือหน้ากากอามาดิอุส ก็แค่เป็นผู้ที่บังเอิญผ่านมา มาหน้ากากอามาดิอุส ครั้งนี้แบบว่าตามมาได้เฉยๆเลยเนอะ แกอีกแล้วงั้นหรือไอ้โรคจิต กลับไปที่วีนซะ ว่าแล้วเป็นผู้ชายที่สามารถพึ่งได้จริงๆเลยเธอเนี่ย แบบว่าปรากฏตัวในเวลาที่คับขันเช่นนี้ คนที่สามารถเข้ากันได้เนี่ยมาเกลียดฉัน ส่วนคนที่แบบช่างมันเป็นบ้าไอ้บ้าอะไรช่างมันเนี่ยอยู่ๆก็แบบว่ามาพึ่งพา นี่มาอะไรกัน มาช่างเถอะ เป็นแบบว่าความเข้าขันของมาเรียนี่นะ ถึงแม้จะแบบว่าไม่อยากจะพึ่งพาใครคนนั้นก็เถอะ แต่จำเป็นต้องพึ่งพาแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ฉันจะทำ แล้วก็นักเดินทางที่ไม่รู้จักก็เตรียมใจไว้เถิด ถึงแม้จะดูยังไงมาเรียก็เป็นฝั่งผีก็เถอะ เอ้า รู้แล้วสู้ทำไมฟะ แต่ผมเนี่ยโฮร่าไอเรื่องความยุติธรรมเนี่ยช่างมันเถอะ เอาล่ะ งั้นมาเริ่มเล่นดนตรีกันดีกว่า ฮิวแบบว่าโอ้โหสนุกสนานแล้วสิ เธอพวกเธอเนี่ยจะสามารถชนะพวกโรคจิตสามคนที่โดนนำโดยนักดนตรีพระเจ้าแห่งนักดนตรี พระเจ้าแห่งเสียงดนตรีได้หรือไม่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้แบบไม่ได้รวมฉันไปด้วยใช่ไหมแกน่ะ โอเค ก็เจอกับอามาดิอุสนะครับผมหน้ากากอามาดิอุส ก็ไม่ต้องทำพิธีรีตองอะไรก็จัดเลยแล้วกันเนาะ
さよ星の開拓。さよ星の開拓。刮目よろしく。
ふん。
บ๊ายบาย
神の雷帝はここにある。さあご覧に入れよう。システムクラウド。
こっちよ。
โอ้โหอามาดิอุส ถึงเหมือนกันนี่นา
もうやられちゃったの？
โดนไม่ตายไม่ด้วยตายด้วยแต่บ๊ายบาย
早すぎ。次はもっと頑張りなさいな。
ครั้งหน้าพยายามมากขึ้นอีกนะ อ้าวหน้ากากหาย โตะมาก็แบบเซวาหนึ่งดาวอย่างผมเนี่ยไม่มีทางชนะได้หรอก ก็รู้นี่ว่า แกนี่มันแบบเอ้ยเลวร้ายจริงๆเลย แกแบบว่าแค่ถ่วงเท้าพวกฉันไม่ใช่หรือ เห็นหรือเปล่าครับรุ่นพี่ คุณอามาดิอุสได้ถอดหน้ากากแล้ว แล้วก็ไปตีหลังหัวของแซมซังเนี่ย โดยในพริบตาเลยค่ะ ส่วนแซมซังเนี่ยก็แบบว่าสลบไปในชั่วพริบตาเลย นั่นน่ะเป็นการฝึกฝนแบบสึโกมิแบบว่าไอ้ตบมุกในตำนานหรือเปล่านะคะเนี่ย ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ต้องติดใจไปก็ได้นะมาชู ถ้าเกิดแซมซังตื่นอยู่แล้วก็เรื่องมันยิ่งยาวน่ะ มาริซังจำได้แล้วเหรอคะ ค่ะ ระหว่างที่สู้อยู่ก็ก็นะ ถึงแม้จะมีเรื่องอยากจะคุยด้วย แต่ก็ไม่มีอ้าวตกลงมีหรือไม่มี จะทำการคืนดังไอ้ขนมที่อร่อยอันนี้ค่ะ แต่ว่ากินไปนิดหน่อยแล้วเนี่ยขอโทษด้วยนะ นิดหน่อย นิดหน่อยงั้นหรือ ไม่ไม่หรอกเจ้าหญิงพูดอะไรออกมาน่ะ อืม ไม่ค่ะ แค่คืนมาแล้วก็พอแล้วค่ะ ก็ตามแผนการเนี่ย ก็กะจะแจกให้ทุกคนเท่าเทียมกันอยู่แล้ว โอ้ยะ มีแค่นี้หรอคะ จากที่คุยกันเมื่อกี้มันมีแบบทั้งหมดสามตันเลยนะ ไอ้นั่นน่ะตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะจ้า มันใช่อยู่หรอกที่แบบพวกเราเนี่ยถือสัมภาระมากมายมา แต่ก็แบบมีกลุ่มสามคนเข้ามาน่ะ แล้วก็เอาแบบจำนวนมากส่วนใหญ่ไปเลย นะดังโกดแบบว่าจำนวนกว่าสามตันนั่นนะคะ เอ๊ะก็ถ้าเกิดคิดดูดีๆเนี่ย จะอร่อยขนาดไหนก็เถิดสามตันเนี่ยกินไม่หมดหรอก อืม มันก็ใช่นะ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็อยากจะให้แบบใจเย็นเร็วกว่านี้หน่อย แบบไม่มีเสียงท้องร้องออกมาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ใช่เลย คุณมาลี งั้นแล้วกลุ่มสามคนนั้นไปทางไหนล่ะ เห็นว่าจะไปอธิษฐานที่บ่อน้ำมารูเซยูนะถ้าเกิดรีบไปตอนนี้น่าจะไปทันนะรุ่นพี่คะ ข้อหนึ่งอ่ารีบไปกันดีกว่ามาชู ข้อสองโอเค เริ่มการเก็บมากขึ้นแล้วมาชู เราต้องไปฟาร์มต่อนะครับผม มาริซังก็มีเรื่องอยากคุยด้วยนะ แต่อันนี้สถานการณ์คับขัน เอ๊ะเข้าใจดี NatZilla ซังก็ระวังตัวดีๆนะ ก็ขอให้การเดินทางของพวกเธอเนี่ย มีแต่ความโชคดี วีล่าฟรานซ์แอนโดจิส อุ้ย เจ้าหญิง นี่มาอะไรกัน โอเค ได้ตั๋วทองมาจับเกลืออีกหนึ่งตัวนะครับผม ครั้งหน้าต้องใช้ดาโกะสี่สิบชิ้นนะครับผมก็ขอจบวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ